Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
การเปลี่ยนแปลงของลูกกลมๆเมื่อคืนที่เกิดขึ้นนะคะคงต้องส่งผลให้คุณผู้ฟังอยากฟังเพลงนี้ขึ้นมาไม่รู้เพราะว่าอยากฟังเพราะอยากรู้สึกตื่นเพราะฝนมันตกเหลือเกินง่วงแล้วพี่วันนี้มันพฤหัสมันทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วมันง่วงแล้วฝนมันตกแบบนี้อีกอยากนอนหรือว่า ขอเพราะว่า เครียด เมื่อคืนบอลเซ็งเครียด ไอ้ลูกกลมๆมันก็ประมาณอย่างนี้นะคะคุณผู้ฟังคืนนี้ก็อย่างที่บอก ลุ้นกันต่อไปส่วนเพลงที่ขอไม่ค่อยต้องลุ้นมากนะคะเพราะว่าอ้อมเปิดให้แล้วใครที่ขอกลับมาคบกันเถอะจัดเป็นเพลงแรกของชั่วโมงนี้เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องส่งมาแล้วจ้ะว่ากำลังจะกลับบ้านส่งมาได้ว่ากำลังจะกลับบ้านใกล้เลิกงานขอเป็นการรับรู้แต่ไม่สามารถเปิดเพลงให้ได้เพราะเปิดไปเมื่อ 16:06 น. 36 วินาทีสำหรับกริ้งแรกนะคะต่อที่คนจะลาค่ะชอบปะเนี่ยสุขาอยู่คนใดแล้วก็ตุกูตะกร้าเนี่ยแหละค่ะไอเพลงจาก FIFA World Cup ของเราเนี่ยนะคะที่เราก็จะถ่ายทอดกันและปิดท้ายที่ช่อง7นะที่รู้ว่าจะได้ถ่ายทอดนัดชิงติดตามมาต่อไปว่าใครจะเข้าชิงแต่เอาเป็นเรื่องของเราดีกว่าวันนี้ตรงกับวันที่24 พฤศจิกายนนะคะถ้าเกิดเป็นอเมริกันก็จะเป็นวัน Thanksgiving แน่นอนแต่ก็คือขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยทำให้แบบว่าผลผลิตของเราดีทำให้การมีชีวิตของเรานั้นแบบว่าโอ้ อยู่ได้อันนั้นก็คือหลายร้อยปีมาแล้วของอเมริกานะคะก็ เขากำหนดไว้เป็นวีคที่4วีคสุดท้ายสิค่ะใช้คำว่าวีคสุดท้ายของเดือนพฤศจิกา ก็จะมีเราจะได้ยินว่ามันจะมีถ้าเราเห็นในหนังมันก็จะมีไก่งวงที่เขาอบกันไอตัวเป้งๆเลยนะแล้วก็สิ่งที่เห็นนอกจากอาหารพวกไก่งวงไอ พัมกินพายแล้วหรือมันมีหลายอย่างแล้วแต่แต่ละฝีมือแต่ละบ้านอันนึงคือการที่ ญาติโยมได้มาเจอกัน เขาเลยบอกว่ามันเป็นเทศกาลหนึ่งที่ทำให้ มีการเดินทางเกิดขึ้นเป็น big event ของสหรัฐอเมริกานะคะก็เอาว่ามันก็คล้ายๆบ้านเราป่ะคุณผู้ฟังคะถ้าอ้อมจะถามว่าเปรียบเทียบกันน่ะ เทศกาลไหนของบ้านเราอ่ะที่เรารวมญาติได้มากที่สุด เทศกาลไหนอ่ะมีใครบอกได้ไหมเทศกาลไหนที่เราคิดว่ามันเป็นเทศกาลกินข้าวรวมญาติกัน แบบ ที่เราจะกลับไปเจอกันอ่ะสำหรับคนไทยอ่ะอันว่าอะไรอ่ะ ออฟว่าอะไร อะไร
อันว่าปีใหม่ค่ะ
อันว่าปีใหม่ใช่ไหมที่เรากลับไปเจอเทศกาลอะไรวะ ปีใหม่นั่นก็ปีใหม่เหมือนกันใช่ไหม มีใครเห็นว่าเทศกาลอะไรกันบ้างอ่ะที่คนไทยมักกลับไปรวมญาติไปพบปะไม่ใช่สงกรานต์ใช่ไหม เพราะว่าสงกรานต์น่ะเราจะเห็นว่าคนบางคนแบบเขาได้หยุดงานแล้วก็ลากลับบ้านปะ
สงกรานต์ ก็ไปนู่นไปที่อื่น ใช่ค่ะ
เออมันมีสงกรานต์ปะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรวันไหว้เจ้าเหรอหรือไหว้วันพระบุรุษอะ
ใช่ เชียงใหม่
เชงเม้งเหรอหรือตรุษจีน
อ่ะ
วันไหนที่เราจะได้เจอกันมากที่สุดคุณผู้ฟังช่วยบอกหน่อยสิอันเนี้ยอยากรู้เหมือนกันในเมื่อของเขาอ่ะมี fix ไว้เลยว่าอ่ะ Thanksgiving นะแล้วเขาได้หยุดงานด้วย เป็นวันที่เขาหยุดของประเทศชาติเขาเราคือวันอะไรอ่ะเพราะบางที มันมีจุดประสงค์ที่คล้ายๆกันเหมือนกันนะขอบคุณ ใช่ไหมขอบคุณแล้วก็พบปะ
ใช่ค่ะใช่
พูดคุยอะไรแบบเนี้ยคุณผู้ฟังมาแรงมากงานทอดกฐินค่ะก็เฉียบบางคนต้องกลับไปทอดกฐินที่บ้านก็จริง
ใช่
ปีใหม่ สงกรานต์ สงกรานต์ เออ นี่ว่าสงกรานต์ไหมคะเพราะภาคโรงงานอุตสาหกรรมจะหยุดยาวที่สุด ปีใหม่แทบไม่หยุดเลยอันน่าสนใจนะคะ มีอะไรอีกคุณผู้ฟังอ้อมอยากรู้จริงๆเพราะว่าแต่ละคนก็มีการใช้วันหยุดที่ไม่ตรงกันแต่ว่าค่อนข้างที่จะตรงกันในวันไหนอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวดูจากภาพรวมอ่ะเราก็จะรู้ซึ่งเลยมันทำให้วันเนี้ย ถ้าเป็นที่นู่นอ่ะไก่งวงก็จะราคาสูง ของอาหารที่มันเกี่ยวกับเทศกาลเนี้ยราคาก็จะสูงสูงสูงและสูงขึ้นด้วยเงินที่มันเฟ้อใช่ไหมคะเมืองไทยเองพอวันนี้ก็จะมีเทศกาลที่แบบร้านอาหารหลายๆร้านเขาก็จะทำเป็นแบบเหมือนเป็นโปรโมชั่นเป็นโปรแกรมพิเศษว่าวันนี้เป็น Thanksgiving แบบดินเนอร์อะไรเงี้ย ซื้อกลับบ้านก็มีนะจ๊ะถ้าสั่งกลับบ้านมีตัวละ 8,000 ด้วย <laughs> เดี๋ยวทางเราไม่สู้ ตัวละ 8,000 แต่มันคือไก่งวงอ่ะตัวมันก็จะใหญ่ใช่ไหมแต่มันต้องกินกันกี่คนก่อนนะ มีเพื่อนไหมมีไหมตัวคนเดียวตัวเล็กกว่าไก่อีกเลยต้องไปกินตัวละ 8,000 อันนั้นคือทำแบบสำเร็จแล้วไม่ได้มาอบเองเพราะอบเองมันก็ไม่ได้ง่ายถามว่าทางเราไปไม่ถึงไก่งวง ก็คิดว่ากดไก่ต้มก็พอจบที่ไก่นึ่งจะกดข้าวมันไก่ด้วยนะเอาวะฝรั่งก็กินไก่งวงทางนี้เอาข้าวมันไก่ก็ได้จะกดไก่ เจอแบบจะได้อินไงแต่เป็นอินแถบข้าวมันไก่คุณผู้ฟังเคยถอนมือออกจากเวลาจะกดไรเดอร์ไหมคะ ถ้าคุณอยู่ตัวคนเดียวถ้าคุณตัวคนเดียวนะไม่แชร์กับเพื่อน เพราะว่าเวลาแชร์กับเพื่อน3คนขึ้นเนี่ยค่าไรเดอร์เราจะคุ้ม แต่ถ้านับว่าคุณตัวคนเดียวอ่ะคุณเคยเห็นราคาค่าส่งอ่ะแล้วถอนมือออกแล้วยอมไปกินอย่างอื่นไหม ถ้าเคยอ้อมอยากรู้ว่าอันที่คุณกดไม่ไหวอ่ะกี่บาท สมมติอยากกินอะไรสักอย่างอ่ะ ไรเดอร์ จุดที่มันกี่บาทแล้วคุณผู้ฟังไม่ไหวจะกดไปกินอย่างอื่นก็ได้อันให้กี่บาท
ให้150
อันให้150เอาให้เท่าไหร่ ให้80อันที่80ใช่ไหม80ไม่ไหวแล้วเกิน80ไม่กดอันนี้อันให้150อ้อมเนี่ยมีสิ่งที่อยากกินมากอะวันนี้แล้วมันจะสิ้นเดือนแล้วใกล้สิ้นใจจริงๆถ้าต้นเดือนอาจจะ พอกดนะแต่พอวันที่24อะ กดไม่ลงอ้อมเจอไป200กว่าบาท อ้อมกินโอ้แพงกว่าค่าข้าวอีกใช่ป่ะคุณผู้ฟังอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าคุณอั้นที่สูงสุด ที่ไหวอ่ะเท่าไหร่แล้วเจอเท่าไหร่แล้วถอนมือออกอ่ะขอบคุณที่บอกว่าฝนตกแล้วครับแรงด้วยจะกลับบ้านยังไงครับคุณผู้ฟังบ่นของตัวเองหรือถามเพื่ออ้อมเนี่ย
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต และ for you too สวยเพื่อคุณ for me and for you too.
พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะคะแจมฟิล์มนะคะคุณชายเข้ามากันแล้วค่ะเจอกัน2 ทุ่มครึ่งจนถึง4 ทุ่มและหมายเลขโทรศัพท์ของเราคือ 02 665 8373 อยากให้คุณได้คุยเหลือเกินนะคะมาส่งความฟินไปด้วยกันกับสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan และ for you too Cosmetic สวยเพื่อคุณ for me and for you too ค่ะ
EFM Fandom.